เขาก็เลยมาเฮ็ดในล็อกไลน์ปิกเสียงใน Messenger ของเขานะครับนะอำนั้นเป็น Messenger นะครับนะของ Facebook นะครับ อันนั้นสุดเราก็มาหาที่ Messenger จะในคณะแล้วก็เขาก็ มันมีสองเมียวค่ะนะเขาได้เฮ็ดในกว่าทั้งสองเมียวครับเขาได้เฮ็ดในเมียวที่หนึ่งก่อนค่ะนะเมียวที่หนึ่งได้เขาเฮ็ดซึ่งเหือในเขาเตียกไว้กัน Messenger ในคณะเตียกไว้หึงๆครับ เตียกไว้จังในคณะแล้วก็เตียกตัวลิกัดออกมาทางเหนือในคณะข้อมูลในค่ะเตียกเข้ากว่าดีนะครับ พอเตียกเข้ามาเจ้งในในมันได้ออกมาเจ้งไหนคะนะป้องออกมาเจ้งไหนเขาก็เตียกเขาความมันทางเหนือในชุดๆค่ะนะการแจ้งเตือนนะครับ อ่ามันได้มาปอหน้าในค่ะนะ เพราะว่าเขาปิกการแจ้งเตือนอันดังเหนือในสุดๆแน่ในมันได้ปิกหมดค่ะนะอืมแต่ว่าเปิ้นส่งลิกมาว่าเปิ้นโทรมาว่าจังได๋อำยินสีเมียวนี่ค่ะนะมันได้ปิกหมดค่ะเนี่ย ก็ไม่ฮอมได้ใครเฮ็ดใครปิกเป็นอันเป็นอันก็ไล่ในค่ะนะ เหมือนเจ้งอันไหนครับเหมือนเจ้งหนังอันดังเหนือในคณะนี่ครับ อ่าการแชทคณะเหมือนจะบ่เปิ้นส่งลิกมาเหมือนจังหนังมันติมาติ้งติ้งตองตองจังในคณะเขาก็ปิกแบตไล่ในคณะจังได๋ครับเพราะว่ายามมือพ้องยามเฮาลัดต่อก้นว่าจังได๋ลัดต่อผู้ใหญ่ก้นหลวงเขาจังได๋มันบ่เย็นแง่ในคณะเพราะเฮาผุยเสียงมันจึงจะมันจึงเจอของเฮาได้ไว้คณะ เขาก็ปิกไว้จังได๋ครับ แล้วก็การโทรครับการโทรนี่ก็เหมือนกันคณะพ้องยามมือเฮาลัดต่อผู้ใหญ่ก้นหลวงอำนั้นก็ลัดต่อได้ก็ได้เสพนั้นก็ลัดต่อแขกเฮาในคณะ อ่ามีคนสิก็ก็โทรเข้ามาในพวงเฮาในแอปของมันจินจาในในมันได้มีเสียงมันขึ้นมาคณะพอมีเสียงขึ้นมาในมันได้มายะคายามเฮาอันเฮาลัดต่อได้ก็นั่นก็เฮาลัดต่อเปิ้นไว้นั่นในคณะมันได้ยะสมาธิเฮาในคณะเฮาก็ปิกไว้ค่ะ พอยามมือเฮาลัดต่อเปิ้นคณะ ซึ่งนะครับ พอปิกไว้ซึ่งในอันไหนมันได้มีคนโทรเข้ามาหรืออำนั้นก็มีเปิ้นส่งลิกมาหรือในมันได้ยาสมาธิเฮาในคณะ นะครับมันปิกไลกวนกูเมียวคณะเหมือนเรื่องหนังอันไหนครับ คำเตือนเป็นเพื่อน ระบบของ Facebook นั่นคณะเหมือนจะบ่เปิ้นย้อนเป็นได้ก็เฮามาดัง Facebook นั่นมันได้ยินเสียงมันคณะเฮา อำเคยยินเนี่ยเขาก็ปิกไว้จังไหนไรคณะนะครับมาเลือกด้วยนะในคณะอัน อันเฮาอำไรเซอร์ว่าอันเฮา เกี่ยวกับจังได๋เฮามาปิกเวทจังไหนไรคณะในเป็นล็อกไลน์ที่หนึ่งครับล็อกไลน์ที่สองเนี่ยเขาก็ปัดออกมาจิงจาในกว่าคณะ ปัดเวทจังไหนครับ เขาเอาขึ้นเตียกเข้ากว่าดีมาจินจาในใหม่คณะ ไอ้มาจินเจอนี่ครับที่เข้ากว่าครับ พอเตียกเข้ามาใหม่ๆเส้นเนี้ยเนี่ยเขาก็มาเตียกตั้งเหนือในคณะเขตสามเขตนี่ครับ พอมาเตียกเขตสามเขตในย่อเนี่ยเขาก็มาเตียกหางหมักโล่แทงคณะ ว่าเขาเข้ามานานในเอาเนี่ยเขาก็มาป่ายหาค่ะนะนะครับการแจ้งเตือนและเสียงในคณะที่เขากว่าครับ พอเข้ามานานในเอาเนี่ยมันได้มีดังเหนือในสุดๆค่ะนะพอเรียกดังเหนือในสุดๆเนี่ยอ่ามันได้ปิกเหมือนจังหนังว่าพองยามเขาอ่า ขึ้น ปังกุมแน่เนี่ยอำนั้นก็เป็นเฮาลัดโตได้ก็เฮาแหน่อำนั้นก็เฮาลัดโตบ่เล่งไม่เล่งเฮาว่าจังได๋ค่ะนะ อ่า เพราะมีคนสิก็ก็โทรมาเนี่ยมันได้ยากสมาธิเฮาเนี่ยค่ะนะลองเฮาใครลาดใครจาว่าจะได้มันได้เอาลืมกว่าเป็ดกำกันนะ เพราะว่าเป็นก้นรองอย่าเฮาโทรมาเนี่ยเหมือนจังหนัง อ่า สาวอำนั้นก็หมาวโทรเข้ามาอำนั้นก็พ่อแม่เฮาโทรเข้ามาในคณะเป็นอันก้นอันรองใหญ่มันในเฮาได้เอาลืมแบดโคก็มันเฮาได้ลาดต่อก้นอันมีอยู่ภายหน้าเฮานั่นในคณะเฮาได้สร้างหมอลืมในคณะย้อนเบิ่นั้น อ่าเฮาก็เข้ามาที่ในเฮาก็มาปิกไปทางเหนือในกำค่ะนะ เต็กกันไหนครับ ในคณะพอเฮาเต็กเข้ามาซึ่งแล้วในสุเดปิกเสียงมันตาหลายมันเน็ตตาหลายจูมองในคณะ อำนั้นก็ต่อถึงเฮามาเปิดทางก้อยแหน่ว่าจังได๋เลยคะนะ อ่าเหมือนจังหนังอ่าเฮาได้เข้าเฮ็ดปางกุมอำนั้นก็เฮาได้กว่าลาดต่อก้นดังนอกในคณะขยามบอกหนึ่งชั่วโมงในคณะขยามบอกห้ามันเน็ตว่าจังได๋เฮาก็เต็กจังได๋คะนะเต็กจังได๋ครับ เต็กจังได๋คะนะยาก็มาเน็กกดตกลงอันไหนคะนะภายในค่ะภายกว่านี่ครับ สังเจว่าเฮาอำใครไล่แปดชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่ๆเฮาได้มาปิกข้างก้อยเฮาเหมือนจังหนังว่าเฮาเคยผุยมาแล้วก็เฮาได้มาผุยข้างก้อยเฮามีนั่นค่ะนะเต็กกันนะครับ แล้วก็เต็กตกลงในค่ะนะ นะครับปิกหมดค่ะนะเสียง เสียงมันได้ปิกหมดค่ะ อ่าพอยามมือเฮานอนว่าจังได๋ก็เพราะว่ามีคนโทรมาเนี่ยมันได้ยินเสียงสังค่ะนะพอเฮามาเต็กเขาด้วยน้ำมันจินจามันเฮแล้วก็หัน อ่ามีคนโทรเข้ามามันเป็นสีเหลืองๆไว้จังนั้นค่ะนะ สังเจเอาใครขึ้นปิดนี่ก็เรียกกันไหนก็ค่ะนะเรียกกันนะครับอ่าปิดจังไหนค่ะนะปิดหมดแล้วค่ะนะ นะครับ ก็ได้มีหมอกกันได้ค่ะนะ สังเจว่าอะไรใจนี่ก็อย่าไปลืมกด Subscribe บนช่องเขา TMK ของค่ะออกค่ะไม่สูงค่ะ